เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะฮะสำหรับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ ครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ณ True Icon Hall ไอคอนสยามครับ วันนี้นั้นคมชัดลึกบันเทิงของเราฮะขอพามาเช็ครายชื่อชมหน้าผู้เข้าชิง รางวัลประเภทเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมกันสักหน่อยครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก สาขาด้วยกัน ว่าใครนั้นติดโผกันบ้างสำหรับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ นั้นนะฮะในประเภทยอดเยี่ยม ที่คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้คัดสรรนั้น คัดสรรจากผลงานที่มีเผยแพร่ในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นมีทั้งหมด สาม ประเภทรางวัลด้วยกันนั่นก็คือ ประเภทเพลงไทยสากลยอดเยี่ยม หก สาขาสำหรับรายชื่อผู้เข้าชิงในประเภทเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมนั้นมี หก สาขาประกอบด้วย สาขาเพลงยอดเยี่ยมครับ รายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย เพลงก่อนที่เธอจะลืมฝัน เจฟซาเตอร์ เพลงดาวหางฮันเล เฟลโลเฟลโล เพลงเปิดใจไม่เปิดตัว ไทม์ไทย เพลงเลี้ยงไข่ โบกี้ไลออน และเพลงหยดน้ำตา โฟร์อีฟ ต่อมาครับเป็นสาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมรายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย ไทม์ไทย นนทนนท์ บิลกิน เจฟซาเตอร์ และยังโอมครับ ถัดมาฮะเป็นสาขาศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยม รายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย โบกี้ไลออน วิโอเลตวอเทีย ฟลาเวอร์ฟา โมนิก้า วริดดาสำหรับสาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมนั้น รายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย ค็อกเทล เฟลโลเฟลโล ฟรีแฮนด์ เอช ทรี เอฟ The Darkest Romance สำหรับสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนั้น รายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย บัส โฟร์ ไลเคน มิกฟรุส และทิกเกอร์ครับ และสุดท้ายครับสำหรับสาขา T-Pop ยอดเยี่ยม รายชื่อผู้เข้าชิงประกอบด้วย Atlas โฟร์ อีฟ ไลเคน มิกฟรุต และ Trinity ครับสำหรับใครจะคว้ารางวัลในสาขานี้ไปครองนั้นสามารถติดตามกันได้นะฮะ ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ Presented by เอ พี อี ซี ครับ